ว่าเอ้ยฉันยอมรับผิดตรงนี้แต่ตรงเนี้ยเออมันเสียไปแล้วเสียการพนันไปเสียให้ผู้หญิงไปเสียให้ผู้ชายไปเสียเพราะเอาไปลงทุนนั่นเสียเพราะเอาไปโยนนี่หมดเอออันเนี้ยฉันผิด ฉันสามารถ อนาคตฉันทำเป็นหนี้ไว้ให้เธอแล้วฉันผ่อนเธอได้ ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะถูกไหมฮะคุยสิมันมีทางออกอะฮะมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยตกลงกันนะเธอต้องจ่ายฉันห้าสิบล้านวันนี้เธอต้องจ่ายห้าสิบล้านมันไม่อย่างนั้นก็ได้อนาคตจ่ายมาปีละล้านได้ไหมปีละสองล้านได้ไหมเอ้ยแต่ว่าฉันให้เธอผ่อนนะเดือนละแสนหนึ่งแต่ว่าเอ้ยให้มันเสร็จภายในห้าปีนะ อะไรอย่างเงี้ย ดีไหมฮะไปขายที่ตรงนั้นได้ไหมโอนที่ตรงนี้ชำระหนี้เลยได้ไหมโอนตรงนั้นได้ไหมอ่ะตรงนี้แลกกับตรงนั้นได้ไหมเอ้ยตรงนี้ยกให้ลูกแต่ฉันเอาแปลงนี้ให้เธอแทนได้ไหมเป็นส่วนกันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะมันมีวิธีการคิดเยอะแยะมากมายก่ายกองมันมีวิธีการทำได้เยอะแยะมากมายเลย ทำไมมันจะทำไม่ได้ถ้าคนจะคุยกัน นะครับมันสามารถแก้ปัญหาได้หมดนะครับเพราะปัญหามาคือมันไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องเดียวที่มันเกิดขึ้นคดีคดีหนึ่งไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องเดียวที่มันเกิดขึ้นมันผ่านมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคดีแล้วครับในประเทศไทยอ่ะ นะครับเขาไม่ได้ทำคดีเราคดีเดียวหรอกครับศาลไม่ใช่ว่าไม่เก่งครับศาลนี่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายมรสุมผ่านมาหมดแล้วครับแต่ว่าเวลาศาลวินิจฉัยศาลวินิจฉัยเนี่ยตามพยานหลักฐานบางที่อาจจะไม่ถูกใจนะแต่ เวลาเราอ่านเราเห็นทำไมมันแพ้วะ คุณไม่รู้ไปรู้เรื่องลึกบึกเรื่องหลังที่มันอยู่ข้างในอ่ะว่ามันคืออะไรอ่ะ เข้าใจไหมฮะอ้าวพอชนะคดีฝ่ายนี้ชนะคดีมาฝ่ายนี้ตั้งท่าแล้วมึงแพ้กูกูแจ้งความเท็จกูมึงแจ้งความเท็จแน่นอนมึงฟ้องเท็จแน่นอนมึงเบิกความเท็จแน่นอนคดีอาญาไต่มาอีกแล้วยักยอกเริ่มแล้วเอาไปเสียซึ่งเอกสารเริ่มแล้วลักทรัพย์เอาแล้วนะฮะแจ้งความเท็จจดแจ้งเท็จนะฮะกูจะเอามึงละมึงยักยอกแน่นอนเลยอันนั้นอันนี้บริษัทว่าอย่างนั้นไปไล่ดูบริษัทอีกทีนี้บริษัทเอ่อพรบหุ้นส่วนบริษัทพรบบริษัทอะไรอะสมาคมอะไรของมันไม่รู้อะโทษสองปีหกเดือนกูแจ้งอีกนะฮะนู่นนี่นั่นต่อกันไปต่อกันมาระวังนะสรรพากรลงทีเดียวตายคู่นะบอกก่อนแต่ละคน นะฮะอยากให้คุยกันนะฮะอยากให้คุยกันทุกฝ่ายนะทุกคดีนะทุกคดีนะฮะคนรอบข้างก็มีส่วนยั่วยุคนรอบข้างจะไปมองว่าหนึ่งยั่วยุไหมมันก็อาจจะฟังว่ายั่วยุสองเขาก็เป็นห่วงแหละทุกคนมันเป็นห่วงคนของเขาอยู่แล้วอะนะครับแต่เห็นด้วยอย่างว่าเอ้ยนะครับเรารักฝ่ายนี้เราก็เราก็หาเงินไปอุดหนุนฝ่ายนี้เชิดชูฝ่ายนี้ทุ่มสู่ฝ่ายนี้แต่ว่าอย่าไปด่าอีกฝ่ายแค่นั้นเองนะฮะระดับนี้คือชอบฝ่ายนี้ก็ช่วยเหลือฝ่ายนี้แต่อย่าไปด่าอีกฝ่ายเนี่ยที่มันเห็นเห็นกันคือชอบฝ่ายนี้แต่ด่าอีกฝ่ายนั้นด้วยอย่างเงี้ยนะครับเงินก็ไม่โอนให้เขาช่วยแต่เขาด่ากันเนี่ยนะครับไม่ผ่านนะฮะเนาะเข้าใจไหม นะฮะ มันไม่รู้ใครมั่นไม่มั่นหรอกนะครับแต่ละคนน่ะเราบางทีเราอาจจะไม่รู้ลึกตื้นหนาบางหรือบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ในบริบทที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่อยากพูดหรือพูดไม่หมดหรือพูดแค่นี้แล้วคนก็ตีความฝ่ายนี้ก็พูดซ้ายฝ่ายนี้ก็พูดขวามันก็ตีความกันไปอ่ะนะก็ด่ากันไปอ่ะ เข้าใจไหมฮะ คิดว่าเขาจะไปโหนกระแสไหมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาจะไปไหม นะครับจะไปไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่ารายการก็คงนะครับอยากให้ทุกคนทุกฝ่ายนะครับมานั่งเจรจาพูดคุยกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในกระแสและมันเป็นเรื่องที่มีมานานมากมันควรจะจบมันควรจะอะไรที่มันชัดเจนกันไปเลยฮะเราเอ้ยไปบอกไปศาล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 แต่ไปศาลมันก็ไม่จบหมายความว่ายังไงครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกคนเป็นคนสาธารณะนะครับบางสิ่งบางอย่างเราไปศาลมันก็คุยกันในศาลแต่สังคมมันก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอีกแบบหนึ่งคุณไม่สามารถห้ามขี้ปากคนได้นะคุณต้องเข้าใจก่อนนะคนที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยนอกจากคุณจะต้องเอ่อแสดงตัวตนในศาลให้มันละเอียดแล้วคุณยังต้องแสดงตัวบนสังคมด้วยถึงแม้ว่าคุณอาจจะชนะคดีก็ได้แต่สังคมอาจจะบอกอีกแบบหนึ่งก็ได้ถูกไหมฮะมันมีหลายคดีมากเลยที่พิพากษาไปชนะคดีแต่สังคมวินิจฉัยไปอีกแบบหนึ่งอะนะครับมันก็สำคัญมันสำคัญอยู่เหมือนกัน นะครับคอยบ่ได้เป็น เอฟ ซี ใครเป็น เอฟ ซี ผมไม่ได้หรอ นะฮะไปโหนกระแสบ่จบหรอกค่ะนะฮะ ใช่สรุปสามสิบสี่ย้ายออกบอร์ดอันนี้ไม่ทราบนะฮะใครจะย้ายออกไม่ย้ายออกว่าใครไปตามกฎหมายฟ้องขับไล่ไปจับขังกันไปนะฮะก็ว่ากันไปนะจับขังขับไล่อะไรก็ว่ากันไปบุคคลภายนอกสุจริตหรือไม่สุจริตซื้อที่ดูที่เขาเนี่ยนะครับมีส่วนได้เสียพิพาทกันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นว่ากันไปเป็นอำพรางไหมไม่อำพรางอะไรก็ว่ากันไปตามสิทธิตามกฎหมายเลย นะไปไหนก็ไม่จบเพราะ เอฟ ซี ตีกัน เอฟ ซี เก่ง เอฟ ซี บ้าน เอฟ ซี อีสานบ้านกูนี่เก่งขนาดเลยล่ะนะฮะตะกูกระถือทั่วลงมาแล้วนะฮะจริงเก่งจริง เอฟ ซี บ้านผมนี่เก่งมากเลยเล่นโซเชียลกันเนี่ยนะครับเก่งทุกคนเลยนะฮะมันจะไปสู่คนอีสานเบาพื้นกันบอกสุวา นะฮะ เอฟ ซี ทนายดีกว่าค่ะทนายแต่งหล่อจะไปไหนไม่ไปไหนครับแค่มา นั่งอัดคลิป นะฮะมานั่งอัดคลิปรออย่างเดียวรอไปโหนกระแส ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะฮะรออย่างเดียวรอนั่งดู นะฮะใช่ เอฟ ซี อีสานเก่งอีหลีฮะเบาพื้นคนนี่เก่งขนาดแต่ถามว่ามองดูสภาพตัวเองไปไม่รอดสักคน นะฮะเข้าใจไหมฮะคือว่าอะเหมือนเมื่อกี้ทัวร์งานศพผมอะทัวร์เนี่ยมันก็ไม่ยังมานั่งด่าผมอยู่นู่นนี่นั่นคือเฮ้ยทำไมไม่ฟังบ้างว่าเราพูดอะไรแล้วทำไมไม่ฟังบ้างแล้วคนส่วนมากอะเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางไหนเราพูดเพื่อให้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์แต่ด่ากูกูงงมาก อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะ เราต้องการอะไรที่มันวิพากษ์วิจารณ์แล้วมีเหตุมีผลเราต้องการวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันสร้างสรรค์ให้สังคมอ่ะนะครับมีความสุข นะครับเพื่อก่อให้มันดีอ่ะนะฮะแต่บางคนไม่มีอะไรครับด่าก่อน นะครับด่าสั้นๆด่าอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยมีแต่ด่ากับด่าจักสิวาจังได นะครับแมนคักเรื่องการสืบเว้าพื้นคนนี่คนอีบ้านเฮานี่เก่งคักเอ้ยอีสานบ้านข่อยละเก่งขึ้นหยังนี่ นะฮะเว้าแข่งกันก็ได้ด่าเก่งพร้อมบ้านกู นะฮะลองมึงก็ได้ นะฮะด่าเก่งพร้อมอีสานบ้านข่อย ทนายเมียหลวงค่อยนะฮะบ่เว้าพื้นไผดอกขามั่นเมื่อยสมองนะฮะ ไม่พูดพื้นไม่นินทาแต่อยากฟัง นะครับนั่นคือหลักของกฎหมายการมีชื่อโฉนดที่ดินก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของเสมอไปอันนี้พูดกลางๆนะคุณไปดูเคสเมียฝรั่งสิถามว่าเมียฝรั่งมีอะไรฝรั่งเมียฝรั่งมาดามเราอ่ะมีอะไรที่จะนะครับมาสร้างบ้านอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเงินมาจากฝรั่งเงินมาจากฝรั่งมังค่ามาต่างชาติเป็นส่วนมากนะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นของต่างชาติทั้งหมดก็มาซื้อที่ดินเมืองไทยใส่ชื่อที่ดินเมืองไทยได้ไหมก็ใส่ไม่ได้เพราะกฎหมายมันห้ามนะฮะทีนี้ก็ใส่ชื่อเมียไทยเมียไทยพอเลิกกันก็ได้ผัวไทยเอาผัวเอาผัวอย่างนั้นบ้างเอาผัวอย่างนี้บ้างนะฮะคนไทยคนไทยแข็งกว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้กันก็ฟ้องร้องกันสุดท้ายแล้วมันก็มีหลายคดีที่ฟ้องเพิกถอนกลับไปเป็นของฝรั่งหมดจับไปขายอะไรอย่างเงี้ยก็มี นะครับ นะก็มีผมอยู่กลางแล้วล่ะนะฮะข้ามความดราม่าทุกอย่างละเมื่อย นะครับอยากอยู่เป็นกลางอยากให้ความรู้ประชาชนสิ่งไหนที่มันเอ้ยมันเกาะมันเกี่ยวมันอะไรที่ทำให้ประชาชนได้ความรู้เว้าแหละฮะตามหลักของกฎหมายส่วนจะผิดจะถูกใครก็ไม่ว่ากันตามที่ศาลให้ศาลวินิจฉัยไปว่าเอ้ยคนนี้ตามพยานหลักฐานเป็นยังไงคนนี้ว่ายังไงข้อสันนิษฐานไม่ข้อสันนิษฐานว่ากันไป อะไรแข็งกว่าฝรั่งคะข้าวข้าวนี่ไงแข็งกว่า นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะรู้ทุกเรื่องเหมือนกันนะฮะแล้วใครผิดกันก็ชอบจะรู้ก่อนเพื่อนด้วย นะฮะไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ คอยมักเจ้าเวอร์ชันนี่ค่ะ เมื่อยาด่ามาเนาะลูกคอยนะลูกคอยเป็นกลางด้วยค่ะแมนอย่ามาด่ามากกับผมนะคอยก็เป็น เอฟ ซี เจ้าตลอดถ้าเจ้าเป็นกลางเป็นกลางด่าคู่ด้วย นะฮะเป็นกลางเราไม่ได้หมายความว่าฝ่ายซ้ายจะถูกหมดทุกอย่างก็ก็ดูอยู่เราไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหญิงจะถูกหมดทุกอย่างก็ดูอยู่ฝ่าย ฝ่ายฝ่ายขวาจะถูกหมดทุกอย่างก็ดูอยู่บางสิ่งบางอย่างก็จริงบ้างบางสิ่งบางอย่างก็ไม่จริงบ้างบางสิ่งบางอย่างก็ เอฟ ซี ก็เกินเบอร์ก็มีบางสิ่งบางอย่างคนรอบข้างก็เริ่มหนึ่งไม่คุยนะมีแต่ผู้ยุบ่มีผู้คุยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งดูอยู่นะบางสิ่งบางอย่างก็ fake news บ้างบางสิ่งบางอย่างฝ่ายนี้พูดอีกแบบนึงฝ่ายนี้มาบิดอีกแบบนึงเพิ่มไปสามคำใส่ไข่ไปด้วยเติมน้ำไปดอยผงชูรสนัวไปฝ่ายนี้ไปอ่านมามันคือนัวดีแท้คือด่ากูแท้ทั้งทั้งที่ต้นฉบับอาจจะไม่ด่าเลยก็ได้ ต้นฉบับอาจจะมาแค่หนึ่งแต่พอมาถึงเสิร์ฟถึงเรานี่แปดอรดฮามันนี่เชื่อใครไม่ได้เลย นะฮะไม่รู้เลย fake news ก็เยอะอย่างนั้นก็เยอะอย่างนี้ก็เยอะมั่วจริงสังคมบ้านเราอ่ะ จริงผมก็เลยบอกว่าถ้าใครมีปัญหากับผมโทรมาหาผมเลยมาคุยกับผมถ้าผมไปด่าคนนั้นบ้างผมไปด่าคนนี้บ้างผมไม่ให้ความเป็นกลางคนนั้นบ้างทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นทำไมผมถึงพูดอย่างเงี้ยมาคุยกับผม นะฮะไม่ได้หมายความว่าไปฟังคนนั้นตัดตรงนี้บ้างไปใส่ตรงนั้นเนี่ย เอ ไอ บ้างตัดตรงนั้นบ้างตัดท่อนนี้บ้างเราพูดแค่นี้ตัดเฉพาะท่อนนี้สองวิไปแทนที่จะตัดห้านาทีตั้งแต่เราพูดตั้งแต่แรกมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอืมบอสโนตถามหาเออให้เรากินเหล้าเมาก่อน นะเจ้าของโรงอะไรนะโรงพยาบาลพันล้านนั่นให้เพื่อนกินเหล้าเมาก่อนนำเหล้าให้เมาก่อนค่อยว่ากันค่อยคุยกันเรื่องอื่น นะฮะทำอะไรไม่คิดหน้าลูกกันเนาะตีกันไปกันมาก็บางสิ่งบางอย่างมันก็คิดแต่คนเรามันน้อยเนื้อต่ำใจกันมันก็มีคนเราอ่ะผมเชื่อว่าอย่างนั้นมันมีความรู้สึกทุกคนอ่ะมันก็พูดไม่ไม่ได้เต็มปากหรอกบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่เป็นเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าใจปะขนาดครอบครัวเราเรากับผัวเราไปออกงานสังคมกันอยู่บ้านมันด่าหัวปอดเราตลอดเนี่ยมันใช้เราก็ยังเป็นขี้ข้าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คนรอบข้างเขารู้ไหมเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องดูด้วยนะบางสิ่งบางอย่างเรื่องครอบครัวมันไม่รู้เท่ากับคนในครอบครัวหรอก เรื่องครอบครัวมีเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นน่ะ นะครับเรื่องครอบครัวมีแต่คนในครอบครัวเท่านั้นแหละครับที่รู้ดีแล้วคดีครอบครัวไม่ต้องไปสืบคนนอกหรอกครับมึงสืบคนในครอบครัวเลยรู้ดีสุดเลยครอบครัวเนี่ย นะฮะจริงไม่เกิดกับตัวไม่รู้จริงจริงบางทีเราเห็นไอ้ครอบครัวมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรเป็นมันครอบครัวเราเราจะเอาครอบครัวเราไปวินิจฉัยว่าครอบครัวเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเข้าใจไหม ครอบครัวไผ่ครอบครัวมัน นะฮะ ท้าขึ้นศาล มีเป็นสิบคดี นะฮะถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคุยกันไม่ได้ไปศาลบอกได้เลยมีเป็นสิบ บ่แล้วดอกแล้วคนน่ะเวลามันไปศาลแล้วเมื่อรับนับหนึ่งไปศาลแล้วสองก็ไปศาลสามก็ไปศาลสี่ก็ไปศาลมึงไปศาลเบิดปีกูบอกเลย ไม่จบไม่สิ้นแล้วไม่ต้องมาทำการทำงานหาเหวอะไรหรอกมีแต่นัดศาลเชื่อผมดิ นะฮะทำไม แต่ก่อนเนี่ยผมคุยกับอาจารย์เบียร์เนี่ยผมบอกอาจารย์เบียร์เสมอว่าอย่าฟ้องอดทนเอาอย่าฟ้องเด้อถ้ามีอะไรจริงๆก็แจ้งความเอาจริงๆถ้าหนักจริงๆแล้วห้ามไม่ไหวจริงๆให้แจ้งความแต่อย่าฟ้อง ฟ้องเริ่มแรก พอเราฟ้องเขาปั๊บคิดว่าเป็นญาติเหรอคิดว่าเขาจะดีกับเราเหรอกล้าถึงฟ้องเรานะฮะสมมติว่าเขาฟ้องเราเราคิดว่าเอ้ยยังดีกับเขาเหรอมันคงไม่ใช่อ่ะบริบทมันก็จะต่างมึงกล้าฟ้องกูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแล้วฮะ มึงเริ่มฟ้องกูมึงกล้าฟ้องกูกูต้องหาทางฟ้องมึงเอาละมันก็จะเริ่มมาละมันเวเวจะมาแบบนี้ละ นะฮะกูแล้วพอฟ้องกันปั๊บกูฟ้องมึงกูจะทำยังไงให้กูชนะมึงกูจะทำยังไงให้กู ให้มึงแพ้กูหากันละทีเนี้ยมึงฟ้องมาหนึ่งกูไปขุดมาเพื่อฟ้องสองอ่ะขุดกันละเริ่มละมันจะเริ่มแบบเนี้ย มันจะเริ่มแบบเนี้ยแล้วมันจะไม่จบไม่สิ้นไอ้อันนี้อันนี้มินเมนะอันนี้มีทางชนะเอากูเอากูจ่ายกูมีเงินเอาละมาหนึ่งคดี เอออันนี้มันก็ไปได้อยู่อันนี้ชนะแน่นอนนู่นนี่นั่นเอากูเอามาเลยมึงหามาเลยทนายความมึงหามาเลยว่าข้อไหนข้อไหนที่เข้ากูเอาหมดค่าทนายไม่อั้นขออย่างเดียวชนะอะไรอย่างเงี้ยพอไปขึ้นศาลก็มาโพสต์กันละว่านะครับไปศาลมันเป็นอย่างนั้นไปศาลมันเป็นอย่างนี้หงอยเหมือนหมาบ้างเหมือนเต่าบ้างก้มหน้าบัลลังก์ศาลด่าอย่างนั้นอย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์กันไปบานนี่ม้วนอุ้ยปุ้ยบานนี่ปานเตเหตุแต่ในความเป็นจริงที่อยู่ในศาลอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้แต่คนน่ะเวลามันพูดมันพูดอย่างเดียวเลยนะ นะครับไปศาลเนี่ยทำไมถึงเอ่อทำไมถึงขอโทษนู่นนี่นั่นแต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ขอโทษก็ได้แต่เอกสารให้เขียนไว้แบบนั้นก็ได้จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ จริงแล้วถ้าอยากไปศาลผมบอกให้เลยว่าเมื่อคนเคยไปศาลมันจะไปศาลตลอด เข้าใจไหมฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่อยากไปศาลในฐานะตัวความเลยไม่เอาไม่ฟ้องใครแล้วผมเคยฟ้องคนคนหนึ่งแค่คดีเดียวคดีที่ลูกความค้างเงินค่าทนายความมันรวยมันมาจ้างผมแล้วมันจ้างแค่นี้แล้วมันไม่ยอมจ่ายค่าจ้างผมฟ้องเลยอันเนี้ยผมฟ้องแต่หลังๆมาผมไม่เอาแล้วใครมีปัญหาผมผมว่าอย่างเดียวเลยอย่าฟ้องผมหมิ่นประมาทนะผมคุณด่าผมอันนู้นนะผมก็เลื่อนผ่านเอาช่างแม่มึงถอดบริหาเขากูกินดอกนะครับช่างมันบางสิ่งบางอย่างจะไปไล่ฟ้องหมิ่นประมาทแต่ ถึงมึงจะพูดยังไงสังคมก็ไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านไปเถอะอย่าไปอะไรเลยอย่าเป็นนะผมบอกให้ผมเห็นหลายๆคนพี่น้องผมหลายๆคนเนี่ยอยู่บนโซเชียลอ่ะรู้จักเยอะฮะแล้วก็บอกว่าต้องฟ้องฟ้องฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ผมเห็นแต่ทุกวันนี้หอบแต่ถุงคำฟ้อง จำไม่ได้นะคดีไหนเป็นคดีไหนอ่ะมันเยอะไปหมดอะฮะไม่แนะนำให้ฟ้องหรอกครับเพราะถ้ามีหนึ่งมันจะมีสองมีสองมันจะมีสามมีสามมันจะมีสี่มีสี่มันจะมีห้าถามว่าเอ้ยนะครับฟ้องไปคนนั้นมาขอโทษอัดคลิปกันลงโซเชียลว่าขอโทษหมิ่นประมาททำไปนู่นนั่นแล้วถามว่าคนที่เขานั่นจริงๆเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงก็เห็นแล้วรู้สึกก็ก็เฉยๆนะสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะว่าเออนั่นไงเอามันเลยอย่างนั้นมันสมควรแล้วมันด่าเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะครับระวังแล้วกัน เอฟ ซี ดีล่ะ เขาด่ากันเราไปกดไลค์กดแชร์เราไม่มีอะไรรู้จักกับเขาเราโดนคดีอย่างเงี้ยอย่าหาทำต้องระมัดระวังด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ใช่ไม่ชอบแล้วใส่เพิ่มอย่าทำบ่ดีหรอกครับไม่ดีเลยการเป็นคดีความไม่ดีเลยครับการมาลงมาศาลพยายามให้มันน้อยที่สุด พยายามให้มันน้อยที่สุดครับที่จะเป็นคดีความ นะฮะกดคำเฉยๆก็ได้ฮะไม่ได้ว่าหรอก นะครับไม่ได้ว่าหรอกครับพยายามให้มันน้อยที่สุดนะที่ไปศาล กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพยายามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะพยายามให้มันน้อยที่สุดครับที่ไปศาลเพราะว่าไปศาลไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์แก่แก่เลยเพราะว่ามีหนึ่งมันจะมีสองมีสองมันจะมีสามทันทีมีสามมีสี่ทันทีเตรียมตัวได้เลยครับทีนี้ นะฮะ มีชื่อในโฉนด นะฮะ หลักฐานในโซเชียลว่าคบชู้กันสองปีเอารูปถ่ายที่เป็นชู้กันเปิดเผยให้เหตุการณ์สิบป้าไปจ้างทนายฟ้องนะครับทนายว่าท้าขึ้นศาลผลดีจะเป็นยังไงเราได้คดีดิ ท้าขึ้นศาลก็ดีนะใครท้าใครไม่รู้แต่ท้ากันก็ไม่เป็นไรได้คดีแน่นอนชอบท้าก็ได้กันนะมีเงินอยู่แล้วอย่าไปกลัว ค่าทนายนี่ มันไม่เยอะหรอก อย่าไปหยองกันท้ากันขึ้นศาลก็ได้ศาลจริงๆอ่ะผมบอกให้ คนเราจะฟ้องกันเนี่ยไม่ว่าจริงหรือไม่จริงไม่ว่าจะแกล้งกันไม่ว่าอะไรกันมันฟ้องกันอ่ะฟ้องง่ายบ้านเราเนี่ยฟ้องกันง่ายมากคดีอ่ะไม่ได้ยากเลยผู้เฒ่าบ้านเราความรู้น้อยบนรู้ รู้รู้รู้สี่รู้แปดนะฮะเขาด่ากันด่านำเขาให้ความรู้เอาเด้อทนายเอาโดนนั่นแหละ นะฮะอีเฒ่านี่หาเงินเก็บเงินผู้เฒ่าไว้เด้อเดี๋ยวขายหน้าให้เขาอีหลีได้ผมบอกให้ อย่าไปหาทำนะ ผมจะบอกให้ได้ขายนาให้เขาจริงๆนะไปด่ามั่วนะเขาด่ากันอยู่ดีไปกดแชร์อย่างเดียวเลยใส่ไฟใส่น้ำอย่างนั้นเกลียดยังกับอะไรอย่าอินมากนะขายหน้าให้เขาอีหลีเด้ นะครับขายหน้าไปอยู่วัดอีหลีเด้ผมถามว่าเอ้ยนะครับไปเสียเงินมานู่นนั่นมาไปอยู่น้ำเขาได้บอกเขาบอกให้อยู่เด้อสู คู่กรณีที่เขาด่ากันน่ะเขาฟ้องกันเสร็จเขาได้เงินได้ทองเขานู่นนี่นั่นกันรวยเอารวยเอาอีเทานี่ไปด่าน้ำเขาได้ขายหน้าไปอยู่วัดเด้อสูไปอยู่น้ำเขาเขาให้อยู่เด้อกูบอกก่อนนะฮะต้องระวังด้วยนะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะนะฮะบางมันมีราคาที่ต้องจ่ายหมดนะบอกก่อน นะครับมันไม่ใช่อ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเป็นอย่างนี้จริงๆเรื่องส่วนตัวเขามีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาเราผัวตัวเองอยู่บ้านทำไมไม่ด่าเราทำไมไปด่าคนนั้นล่ะทำไมไปด่าคนนี้ล่ะ นะลูกหลานตัวเองอยู่บ้านน่ะด่าดินะด่าไม่ได้นั่งส่องกระจกด่าตัวเองสิคุณไปด่าเขาคุณมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาพ่อแม่เขาก็มีสังคมเขาก็มีญาติโกโหติกาเขามีได้ขายหน้าอีหลีได้คอยบอกให้ ถ้าหน้ายาเป็นกลางหลายเด้อทั่วฟังนั่นจะมาหาเด้ มิตรกุศิดาเติมแล้วไม่ต้องมาอะไรกับผมนะ ผมนะฮะขออนุญาตนะผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้มีปัญหาการบอดโนตบอดโนตบอดดากเมื่อกี้วันนั้นผมบอกว่าบอดโนตบอดดากไปใช่ไหมแล้วก็ช่องเขาก็ชื่อแบบนั้นแล้วก็เขาพิมพ์แบบนั้นเขาไม่ได้มีปัญหากันเข้าใจบอผมก็รู้รู้จักทีมฝั่งนี้ผมก็เคยไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันเคยคุยด้วยกันบางสิ่งบางอย่างเข้าใจบอในฝั่งของคุณแพรวพราวผมก็รู้จักผมก็ติดต่อฝั่งคุณแพรวพราวผมก็ติดต่ออันไหนที่ให้ผมช่วยได้ผมพร้อมช่วยทุกคน เป็นกลางขนาดนั้นแหละผมไม่ได้มีปัญหากับสองคนสามคนสี่คนห้าคนที่อยู่บริเวณรอบข้างเลยมูเจ้าก็ย่าเอาคอยไปด่า เข้าใจไหมฮะเราไม่ได้แบบเอ้ย เราไม่ได้มีปัญหากันกับใครเลยที่เป็นต้นเรื่องจริงๆกับคนนั้นคนนี้จริงๆขออนุญาตพาดพิงชื่อด้วยนะไม่ได้มีปัญหาเลยเราคุยกันได้เราคุยคุยไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปมันเรื่องของเขาเราพยายามที่เป็นคนนอกแล้วพยายามไก่เกลี่ยให้พยายามช่วยเหลือทุกอย่างถ้ามีปัญหาเออโทรมาหาเราได้เลยนะอยากให้ประสานให้เราจะถามให้เป็นกลางไม่เก็บเงินไม่เก็บทองนี่ เราจะไปยุว่าคอยพูดอย่างนี้แสดงว่าเข้าข้างฝ่ายนั้นใช่ไหมเข้าข้างฝ่ายนี้สุยบ้าหลาย นะฮะแมนแท้ซุเมียฝรั่งแห่งบ้าครับ นะฮะคอยแล้วสิเจอกับเมียฝรั่ง นะครับเห็นแล้วเข้ามาช่องผมอยู่มาด่าผมไม่ฟัง บอกฟังเลยหูลูกคักซุเมียฝรั่งสแต็กตะบงบอกพื้นค้นนั่น นะฮะ จริงไหม นะครับฟังด้วยสิฟังเป็นเหตุเป็นผลสินะครับซอยเหลือกันสิ นะฮะไม่เป็นว่าเอ้ยไม่ถูกใจฝั่งนี้เอาละด่าละแสดงว่ามึงอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมแสดงว่ามึงไปอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมมึงไปอยู่ฝั่งผู้หญิงใช่ไหมมึงไปอยู่ฝั่งผู้ชายใช่ไหมมึงใช่ไหมอย่างนั้นคือกูเฮ็ดอย่างเข้าใจไหม นะฮะบางสิ่งบางอย่างดูสิครับเรานั่งดูสองฝั่งสิถ้าเราอยากรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันอะไรดีนั่งนั่งไล่ดูจนจบไหมนั่งไล่ดูตั้งแต่แรกฝั่งนี้นั่งไล่ดูตั้งแต่แรกฝั่งนี้แล้วก็วินิจฉัยอันเนี้ยคุณจะแยกแยะได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณไอ้โพสต์นี่มันแม่นแน่ๆเลยอย่างเงี้ยใส่ละไม่ฟังอีกฝ่ายนึงจังใดมันก็ตาบอด นะฮะมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามาดามอยู่นี่เยอะไหม แยกแยะไม่เป็นก็หลับหูหลับตาเชื่อ หูลูกคักแมน นะครับฟังเหตุและผลสิบางสิ่งบางอย่างฝ่ายนี้ก็อาจเกินไปไหมล่ะอันนี้เกินไปนะไอ้บางสิ่งบางอย่างอันนี้เอออันนี้ก็แรงเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ดูทั้งสองฝั่ง ทนายเขามีหน้าที่พูดไปตามกฎหมายบ่ได้มีหน้าที่พูดเอาใจมาดามบ่มีทางเมียฝรั่งบ่ได้หาข้าวสู่กูกินดอกนะฮะ บ่ได้มีทางแหม่เมียฝรั่งบ่ได้หาข้าวสู่ผมกินแหม่ ซื้อทุเรียนให้กูกินอยู่บ่บ่ นะฮะเมียฝรั่งกินแต่บ่คงบ่ปืนคน นะฮะขนาดผมพูดแค่นี้ผมพูดแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังมีมาด่าผมนะคำพูดคำเนี้ยนะครับแล้วความเป็นจริงคือจริงไหมล่ะจริงเมียฝรั่งมันรวยทุกคนมันว่างอะเด็ นะครับแต่บะฮุงมันหายากมันหาแต่บะฮุงมากินแล้วก็บ่พื้นคนนี่มีอย่างมันรวย นะฮะ พีทเพิ่นละให้มันตีดีแต่ฉันนี่แหละแค่นั้นพ่อใช่ค่ะไม่น่าจะก้าวอะไรใครหรอกค่ะเรื่องของเขา พวกมาดามเป็นไห้อีหลี เอาสแต็กแต่บะฮุงบ่พื้นคนเนาะรวย สรุปเรื่องนี้บ่มีไผย่อมไผเรื่องกันเลยเรื่อยฮะโอ้ยมีเป็นร้อยเรื่องได้เดี๋ยวเอาไปเอามาเดี๋ยวมีมีคดีเป็นร้อยเรื่องคดีได้ แล้วเชื่อคือมีเป็นร้อยเรื่องได้อะคำว่าชนะไม่มีหรอกสุดท้ายไม่มีหรอกคำว่าชนะมีแต่แพ้ แล้วจะรู้เองว่าความชนะบนซากปรักหักพังมันเป็นยังไง ผมเคย ทำคดีครอบครัวหลายครอบครัวนะฟ้องกันเยอะๆแล้วผมก็ไม่เอาด้วยใครที่ฟ้องกันแบบแหลกลานแหลกลานมาผมไม่เอาด้วยนะผมชอบมากสุดคือพี่จูนนะ นะครับอันนี้ฟ้องได้ไหมฟ้องได้แต่ผมไม่ฟ้องอันนี้มันมันไม่ถึงไม่เอาหรอกขี้เกียจเสียเวลารอก่อนรอก่อนรอรอเห็นไหมรอจนเขาจบกันเห็นไหมอย่าไปฟ้องเลยอย่าไปอะไรเยอะแยะมากมายพยายามคุยกันด้วยเหตุและผลนะฮะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าอยากชนะเลยครับบางทีสุดท้ายแล้วอาจจะชนะครับแต่ว่าชนะบนซากปรักหักพังระวังดีๆนะคำเนี้ย นะฮะมันสะท้อนมากเลยนะชนะแล้วอยู่บนซากปรักหักพังหันข้างหลังมาเนี่ยชนะแล้วยกดาบขึ้นชนะ นะแต่พอหันหลังปั๊บบูนอุ้ยปุ้ยบาทนี่ปั่นไฟใหม่ธง นะฮะอย่างเงี้ย ระวังม้าดำเป็นไห้ค่ะทนายตอบดีหลาย นะเจ๊งยกดาบขึ้นมาชนะแต่มองข้างหลังปั๊บแมงเอ้ยมูลอุยปุยเลยระวังเลยดีคดีทุกคดีนะผมไม่ได้พูดคดีเดียวนะครับระวังอันไหนที่มันจำเป็นจริงๆเตือนแล้วไม่ฟังจริงหนักแล้วนะมันเกินแล้วนะเกินขีดขีดไว้เยอะๆขีดไว้สักร้อยหน่อย นะครับคอยนำว่าแม่นปุ๊บเอาละหนึ่งปั๊บมึงเริ่มหนึ่งกว่าเลยมึงเริ่มหนึ่งกว่าเลยมึงเริ่มหนึ่งกว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยพยายามดีๆพยายามดีๆค่าใช้จ่ายมันสูงเวลามันต้องไปศาลด้วยตัวความก็ต้องไปศาลไม่ใช่หมายความว่าทนายจะฟ้องแล้วมอบอำนาจได้อย่างเดียวไม่ใช่บางสิ่งบางอย่างไปแล้วถ้ายกฟ้องมาเขาสิปล่อยจะไหวบ่เขาก็ฟ้องคืนเขาก็เอาคืนอยู่แล้วต่างคนต่างรอกันอยู่แล้วผมบอกให้เลย นะฮะต่างคนต่างสางกันอยู่แล้วบ่ปล่อยดอกฮะไม่ปล่อยแน่นอนผมบอกเลยมึงยังกล้าฟ้องกูเลยแล้วทำไมกูจะฟ้องมึงไม่ได้เอาลองเบิ้งบ่เสือข่อยโลด มันจะชนะบนซากปรักหักพังระวังนะ พังเบิด มูลอุยปุย และสุดท้ายเสียไปเสียมาเออมาคิดได้เออเสียดายเงินเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมีแต่ความอยากเอาชนะกันจนลืมเหลียวเบิงน้อยๆให้งางๆอยู่ นะฮะ แมนพังเบิด อันนี้ฝากทุกคดีนะไม่ได้พูดคดีเดียวนะครับไม่อยากให้เขาทะเลาะกันขอเป็นกลางอยากให้ทุกคนดีกันทั้งหมดแหละครับมันการใช้สิทธิทางศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมันมันไปไม่ได้จริงๆนะครับเนาะ ผมมองอย่างนั้น เชื่อเถอะค่ะถึงชนะกันแต่ก็ไม่จบหรอกค่ะละครเรื่องนี้ยังยันลูกบวชนะฮะเจ้าก็นางเบิงต่อไป นะฮะข่อยก็คือสิบ่นางเบิงโดดข่อยก็คือสิหนีดอก นะฮะบ่เกิดประโยชน์ข่อยสิหนีก้อนมูดอก หรือหนีไม่ได้คนก็มาถามอีก มาถาม สงครามหนึ่งพันปี อันนี้สงครามนอกสมรส แม่น้ำได้เงินครบยังแม่น้ำไม่รู้จ้ะไม่ได้ตามไม่ได้ถามจ้ะพี่ไปถามเขาดิมาถามผมไม่รู้ไหมล่ะ นะฮะ นี้ไปไซอีกนะฮะมันบ่จบดอกสงครามนอกสมรสนะฮะบ่จบบ่สิ้นอ่ะนะฮะ สงครามเย็นนอกสมรส ผมพูดตามหลักกฎหมายนะส่วน